จ่าย ยังไงต่อแน่นอนนะคะดอกนี้ตุ้ม วายมายังไงลูกเอ้ยโอ้โหเต็มแผง7680
วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
อยากรู้ใช่ไหมเจโซตัวจริงเป็นใคร แอดมาค่ะทั้ง Facebook และก็ไลน์ไปเรียกพ่อแม่มาแอดด้วยไปเลยเร็วๆไปเอาไปสิไปเรียกพ่อแม่มาด้วย อย่าช้าเร็วๆ ฮัลโหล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 สวัสดีสวัสดีสวีดัส สวัสดีนะคะก็กลับมาอยู่กับอีแม่เหมือนเดิมเจโซ บางบ่อคนเดิมคนนี้คนเดียวคนนี้บนโลกใบนี้บนปัตตภีนี้นะโย กับวันนี้เราก็มาอยู่ยิ่งพูดยิ่งรัวนะคะเราก็มาอยู่กันที่สล็อต PG PG สล็อตกับช่วงเวลา bonus time ในกลุ่มโบนัสนะคะตอนนี้สมาชิกอยู่ที่1088 กับรอบแรกของผู้พันกอล์ฟ มากันด้วยโจ๊กเกอร์4เกมและก็ PG อีก4เกมนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าเราจะทำกำไรกับ รอบผู้พันกอล์ฟได้ไหมรอบเช้านะโยโอเควันนี้เราจะไปล่ากันที่ น้องเนโกะจัมไหนวะ Lucky Neko นะคะมีแจ้งเข้ามาด้วยเป็นเกมใหม่นะ เดี๋ยวไปดูว่าจะทำกำไรกันได้ไหมเนาะโยโอเคก่อนจะเข้าไปชมคลิปนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับอีเมลด้วยแล้วก็อย่าลืมกดติดตามทั้งช่องหลัก V2 V3 ที่ขึ้นไว้ให้แล้วแปะไป ถ้าพร้อมกันแล้ว understand กันแล้วก็ไปกันเลย โอเค ก็มาอยู่กันหน้าเกม Lucky Neko นะคะหรือว่า Neko Jump พาทุนมา 1,500 นะ เดี๋ยวมาดูว่ากับรอบผู้พันที่ได้แจ้งไว้หน้าคลิปนะคะจะทำกำไรได้หรือเปล่า ได้อยู่ลูกสวยๆยังไงไม่ให้แล้วนะคะ ได้นอกมานิดๆ200หมุนกันต่อ ได้อยู่นะเริ่มกันที่เบ็ด20นะคะ scatter ยังไงลูก ยังไง scatter โอ้ยลุ้นเหลือเกินยังไงลูก scatter ลงเบรกหยุดที่ขาเอ้ย แม่ก็จะมานะ หมุนปั๊บเข้าปุ๊บหมุนปุ๊บปุ๊บเข้าปั๊บปั๊บ <laughs> อ่ะ มาลุ้นในฟรีกันนะครับฟรีในฟรีว่ามันจะเป็นฟรีฟรีฟรีหรือเปล่า คูณมาเยอะเหลือเกินนะ ดอกแรกมาแล้วนะครับ8 บาท ไปโลก ได้อยู่ ยังไงต่อไหม ได้อยู่ค่ะมาลูก โอ้ยมาแล้วนะ อีก6หมุนยังไง อุ้ม56น้อยเหลือเกิน น้อยจังวะ ฟรีในฟรีนะครับฟรีจริงๆ อ๋อ เอต้องมาแล้วแหละยังไงลูกช่องแรกโอ้ยไม่มานะครับเย็ดเปียด แม่ คูณ22ก็แล้วได้อยู่ดอกนี้อุ้ม ซูชิแซลมอนนะคะอ๋อคิวต่อลูก โอ้ยฟรีของฟรีนะของฟรี ไหลไปลูกชึม1872นะครับ super mega win ได้มา1ดอกใหญ่ๆแล้วก็หมดเลยนะ โอเคกำไรมาแล้วทุกคน ได้อยู่ หมุนปั๊บเข้าปุ๊บเลยนะคะ เว้นกันสักแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเราจะเหล่ากันต่อ รอบผู้พันจริงๆมากี่รอบกี่รอบของโบนัสก็ได้ตลอดเลยนะ เลือกเกมให้ดีนะคะ อยู่ในช่วงเวลา ได้แน่นอน มั้ง <laughs> อ่ะ รอบนี้กำไรมาแล้วนิดๆ เหล่ากันต่อนะคะยังไงลูกคิวได้อยู่ ยังไงเอ่ย โอ้ย หมุนไปก่อนนะหมุนไปก่อน ไม่ต้องรีบ เพื่อมันอาจจะเข้าอีกก็ได้นะคะ ยังไงลูกซูชิยังไงข้าวปั้นสาลาย ไปแค่นั้นแหละมันไม่ไหลต่อนะ ต่อไหมลูกโอ้ยไม่มาเย็ดเปียด ยังไง อืดโอ้ยเอ น้อยเหลือเกินนะครับ8 บาท โอ้โห ไปออโต้ไป ไหลเลยนะคะ เงินกู <laughs> ได้อยู่ไวมายังไงลูก ต่อไหมโอ้ยไม่ต่อนะ ไปไปไป มันต้องมาแล้วอ่ะเธอ ได้อยู่นะคะยังไงลูก วิแม่ย้อย ขยี้นะ โอ้โหไม่มาเลยอย่างเงียบ ตุ้ม60ยังไงลูกต่อไหม ไม่มานะคะ เราจะเก็บเวลกันไม่ได้เลยนะ ก็ขัดใจ โอ้เลยอย่างเฮ้ย เงียบจังวะ อ๋อ เราไม่ชอบอะไรเงียบๆนะคะ รีบร้อนซื้อทิ้งกันสักหนึ่งรอบไปโลก สายฟรีดูไว้เป็นประโยชน์โอ้โหแมวยังเยอะ ก็คูณยังเยอะนะคะ ยังไง โอ้ยน้อยนิดเหลือเกิน ไม่ต่อด้วยเย็ดเปียด คูณ6ก็แล้วนะคะยังไงลูกคูณ8ก็แล้ว โอ้ย คูณ14ไปแล้วไม่มีตัวจ่ายเลย ตุ้ม มาลูกเรื่อยๆโอ้โหนี่ไม่มาคิวตัวเดียวนะ แถวหนึ่งไม่มานะคะยังไง โอ้ใจแต่คูณอ่ะเมย์โอ้ย26ไปแล้วลูกยังไงลูกขอหนึ่งดอก โอ้ยแล้วยังเงียบ ตุ้มแม้180น้อยนิดเหลือเกินนะคะเป็นการซื้อทิ้งจริงๆนะ อ๋อไม่จ่ายว่ะ คูณทั้ง30ไม่จ่ายนะคะ ซื้อ 1,500 ได้580แล้วยังคุ้ม <laughs> อ่ะปรับเบ็ดกันที่40สักนิดหนึ่งอ๋อได้อยู่ ไปลูกไป ยังไงยังไง ยังไง โอ้ยไม่มา เหมือนจะให้แต่ก็ไม่ให้นะคะ ไม่ให้ไม่จ่ายไม่ออกไม่ให้ <laughs> เปลี่ยนโอ้ยแล้วอย่างเงี้ยมาเบ็ด40ก็แล้วเธอ โอ้โหแมวดอกนี้ยังไงลูกโอ้โหหนึ่งในล้านปึ้ง โอ้ยแตกนอกนะคะ ลายนี้ไม่มีใครที่จะทำได้ง่ายๆ <laughs> บิ๊กวินไปลูกขยายไปเรื่อยๆไหลไหลไหล ตุ้ม แตกนอกกันที่5112ฉากจะเข้าก็เข้าดีเหลือเกินนะ แม่ แล้วยังสุดอ่ะ เอ้ยจัดไปดีเมย์โย้ย มันแตกนอกให้เราอีกแล้วนะคะเดี๋ยวเว้นระยะกันอีกสักแป๊บหนึ่ง เรากันต่อแน่นอนนะ ยังไปกันได้ต่อเรื่อยๆนะครับพาทุนมา 1,500 ตอนนี้อยู่ที่ 7390.90 ยอดรวม จริงๆก็พอได้แล้วนะเป็นกำไรนะคะ แต่ว่า ยังไปต่อ เดี๋ยวเว้นช่วงนะเว้นช่วงแป๊บหนึ่ง เริ่มมันนะคะจัดเลย มีกำไรแล้ว ซื้อ free spin กันที่ 3,000 bet 40เดี๋ยวมาดูกระดอกนี้จะได้ต่อไหม ไปลูกไป โอ้ยจู่หัวมาดีนะคะไปลูกต่อไหมแม่ อืส ขอในฟรีแบบเป็นลายแมวได้ไหม ยังไงลูกโอ้โหขอปั๊บได้ปุ๊บปุ้ง16ดอกนี้1148นะครับต่อที่แซลมอนลูกโอ้ย ตุ้มเลย มา ดอกแรกมาแล้วนะคะ2828ยังไงลูกต่อแน่นอน ไหลไป ยังไง โอ้ยขอแมวได้แมวนะสมพรปากนะคะ ยังไงลูก อีกนิดนึง เอ้า scatter ฟรีในฟรีบวกฟรีเพิ่มมาอีก10นะคะ หมุนกันยาวๆเหลากันยาวๆเลย10ยังไงลูกแถวแรกโอ้ยไม่มานะเย็ดเปียด ไปลูกไป คูณ22ไปแล้วนะคะยังไง ยังไงยังไงลูกเอ้ย ของเขามันขลังจริง ขอดอกใหญ่ๆ1ดอกเคต้องมาแล้วแถว2ยังไงลูก อ่ะพี่พัดมานะคะโอ้ยเคสมพรปาก1408นะลูก big win อีกแล้วไหลๆไปนะคะ1848อ่ะ อีก7หมุนโอ้โหพัดนะคะได้อยู่ยังไงลูก A แถว3โอ้ยไม่มานะ อ่ะได้คูณอีก1ตัวนะคะ โอ้ยแตกไม่น้อยนะแตกไม่น้อยนะแบบนี้นะยอดแตกไป 10,000 แล้วโย ยอดรวมนะคะยังไง คูณ30ไปแล้ว ตัวจ่ายลูกตัวจ่าย อ๋อ ยังไงต่อแน่นอนนะคะดอกนี้ตุ้ม วายมายังไงลูกเอ้ยโอ้โหเต็มแผง7680จัดไปดีเมย ยอดแตกไป15756นะคะ แล้วยังมันน่ะ มีต่อนะเอ้ยเอาตุ้ม ยังไงลูก โอ้ย อีก2หมุนนะคะ ยังไงครั้งสุดท้าย โอ้ยไม่มานะถ้ามาโอ้มันยังสุด แตกรอบนี้16 300อ๋อเลยอย่างคุ้มไม่อยู่ โบนัสช่วยอีกแล้วตอนนี้ยอดรวมอยู่ที่ 20690.90 นะคะ ทำเทิร์นอีกแล้วกู <laughs> พามา 1,500 นะคะโอเคใครชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับอีแม่ด้วยแล้วก็อย่าลืมกดติดตามทั้ง3ช่องนะช่องหลัก V2 และ V3 ที่ขึ้นรูปไปให้ตอนอยู่หน้าคลิปนะคะทุกคนโอเคแล้วเจอกันคลิปหน้านะบ๊ายบาย